ข้อที่ 70 นะครับ รูปแบบการเปลี่ยนแปลงของตัวเลขเป็นดังต่อไปนี้ ก็จะเป็นภาพแบบนี้นะครับ แล้วเขาถามจงพิจารณาว่า 3a บวก b ลบ c มีค่าเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเราจะดูด้านบนนะฮะ มันจะเพิ่ม อันนี้ก็คือ7คูณ1นะฮะ อันนี้ก็คือ7คูณ2อันนี้ก็จะเป็น7คูณ11นะฮะ มันก็จะมีคูณ3 4 5ถึง11อย่างนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็น1คูณ1อันนี้เป็น1คูณ2อันนี้ก็ควรจะเป็น1คูณ11นะฮะ ก็จะได้ว่า a เป็น11ทีนี้ b นะฮะ ลำดับก็จะเป็น2 4 6 8ไปถึง22นะฮะ b ก็จะมีค่าเป็น22อันนี้เป็น4 8ต่อไปก็จะเป็น4 8 12 16 20ไปเรื่อยๆจนถึง4คูณ11ได้44นะฮะ c ก็จะเป็น44 3a บวก b ลบ c ก็จะมีค่าเท่ากับ 3a คือ33 b คือ22ลบ c คือ44นะฮะ ก็จะได้55ลบ44มีค่าเท่ากับ11นะฮะตอบข้อกไก่